สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่อง Baifern Story นะคะ วันนี้เราพามาเที่ยวที่
ตายายชมทุ่งนะคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างใน <laughs> เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในนะคะ ว่ามีอะไรบ้างเนาะ ค่ะ เราเข้าไปดูข้างในกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง นี่ทุกคน ทางเข้าก็จะเป็นแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ เราจะเข้าไป แล้วก็ข้างหน้าจะมีแบบค่าเข้าจากคนละ10 บาทนะคะ แล้วก็จะมีให้แลกคูปองนะคะ ให้ไปซื้ออาหารข้างในเนาะ ข้างในก็จะมีคาเฟ่ขายพวกกาแฟขายพวกเครื่องดื่มอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมีอาหารด้วยนะคะ วันนี้เฟิร์นแลกมา100 บาทเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะได้กินอะไรหรือเปล่าเนาะ เพื่อนก็อยู่ข้างหลังนะคะ มากับเพื่อนเนาะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในนะคะ ที่นี่นะคะ นอกจากจะมีแบบคาเฟ่ร้านอาหารอะไรอย่างนี้ แล้วก็ยังมีแบบจุดถ่ายรูปเนาะ ก็มีให้เราถ่ายรูปเนาะ ก็วิวสวยค่ะ ข้างหน้าก็จะเป็นดอกทานตะวันเนาะ ทุ่งดอกทานตะวัน เดี๋ยวเราพาไปดูนะคะ อันนี้คือทางเข้าห้องน้ำนะคะ เดี๋ยว ตอนแรกตรงนี้ก็เป็นดอกทานตะวันนะคะ แต่ว่าเขาน่าจะเอาออกเนาะ ตอนนี้ก็เป็นซุ้มทางเข้านะคะ ทางเข้าก็น่ารักมาก เป็นทางสีรุ้ง ทุกคนดู เป็นทางสีรุ้งนะคะ <laughs> สวยค่ะ ถ้ามาตอนเย็นๆน่าจะอากาศดีกว่านี้เนาะ ตอนนี้เรามาประมาณเกือบเที่ยงแล้วเนาะ ดวงอาทิตย์ก็คืออยู่บนหัวเราเลยก็คือร้อนใช้ได้ ก็ใช้ได้อยู่ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในคาเฟ่นะคะ ค่ะ เราเข้าไปข้างในคาเฟ่กันเนาะ ว้าว เดี๋ยวเราไปสั่งเครื่องดื่มก่อนนะคะ โอ้ย <laughs> เหงื่อทุกคน ตอนนี้เราอยู่ในคาเฟ่นะคะ กับเพื่อนนี่รอเครื่องดื่มแป๊บหนึ่ง เราน่าจะนั่งตรงนี้นานหน่อยเพราะว่าข้างนอกร้อนมากนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเครื่องดื่มมาเดี๋ยวเราถ่ายให้ดูเนาะ นี่นะคะเครื่องดื่มมาถึงแล้วเนาะ ของกิฟนะคะเป็นชานมไต้หวันเนาะ ของเฟิร์นเป็นนมสดนะคะ เดี๋ยวขอตัวนั่งชิลๆกับเพื่อนก่อนนะคะ นี่นะคะ คือตัวนี้จะเป็นเหมือน ที่นั่งเนาะมีหลังคาให้ ตัวนี้ก็เป็นทางเดิน ทางเดินสีน่ารักมาก สีรุ้ง แล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรกังหันเหรอ กังหันสีรุ้ง น่ารักเชียว อันนี้คือดอกทานตะวันนะคะ ยังไม่ออกดอก ถ้าออกดอกคงจะสวยทางนี้ออกดอกแล้ว ข้างบนก็จะเป็นที่ให้ขึ้นไปถ่ายเนาะ ให้มันได้วิวแบบ ท้องฟ้าสวยๆ ตอนเย็นๆน่าจะสวย เพราะว่าตอนนี้ร้อนมาก นะคะ ถ้าใครอยากมานะคะ มาตอนเย็นๆนะคะ ตอนนี้ก็สวย โอ้ยดูหมุนน่ารักมาก นะคะ ว้าว <laughs> เหมือนขึ้นสวรรค์เลยใช่ไหมคะ ตายายชมทุ่งค่ะ เขามีให้ลงไปถ่ายรูปได้ด้วยนะคะ เพิ่มความใกล้ชิดกับ <laughs> ดอกทานตะวัน แต่เราคงไม่ลงไปเนาะร้อน สวยมากนะคะ ถ้า ตัวเต็มวัยน่าจะเหลืองอร่ามสวยงามน่าดูเนาะ ว้าว ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราว่าเราจะไป วัดพระธาตุหนองบัวใช่ไหมคะ เดี๋ยวรอดูอีกคลิปเนาะเราจะทำคลิปอีกคลิปหนึ่งแยกเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย